ตอนนี้นะคะซันก็กำลังแนะนำให้เราไปกินเขาเรียกว่าอะไรนะเซียงไช่เซียงไช่เหมือนหลุดมาอยู่เมืองจีนจริงๆ
香菜香
ทุกคนนี่เราอยู่ที่ประเทศจีนหรือเปล่า ชื่อเมนูนี้น่าสนใจมากทุกคนจิงเจ้อระเบิดไก่ เพชรรู้สึกว่าพอเข้าร้านอาหารจีนมา เราสามารถหาอะไรบันเทิงได้ตลอดเลยอะกลับไปที่หมูกระทะ Hello，大家好。我现在呢在ห้วยขวาง地铁站，在等我的朋友，中国朋友。เอาจริงอ่ะเพชรก็ทำ vlog มาค่อนข้างเยอะแล้วนะ แต่ไม่รู้ทำไมตอนเนี้ยยังรู้สึกเขินอยู่เลยในการถ่ายออกนอกสถานที่แล้วแบบมีคนมอง วันนี้นะคะเพชรจะมาเจอเพื่อนเพื่อนเก่านะคะ เป็นคนจีนที่แบบไม่ได้เจอนานมากหลายปีหลายปีมากอ่ะเออเดี๋ยวจะพาทุกคนมารู้จักกันนะคะ คือเพชรอยากฝึกพูดภาษาจีนนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะพยายามพูดภาษาจีนเยอะๆ แล้วก็พาทุกคนไปกินในเขตห้วยขวางกันดีกว่า มีอะไรยังไงบ้างนะคะ คนนี้แหละ คนนี้แหละ คนนี้แหละฮะ好久不见
我也มา刚才
Hello，我们现在在哪里呢？
在ห้วยขวางครับ
在ห้วยขวางอุ๊ย你会不会讲泰语呢？
我看你呀，你要让我讲泰语的话，我就可以讲。
<laughs> 那你讲泰语，我讲中文。
ได้ครับ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ลืมแนะนำ <laughs> เพื่อน
ซันครับ
ซันใช่ไหมซัน
ซันครับ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันก่อนดีกว่า
ได้
A few moments later.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่กึ่งกลางถนนที่มีแต่ร้านอาหารจีน我们现在在中国ค่ะ <laughs>
ข้างหน้าก็มีคนจีนด้วย
ใช่我旁边也是中国人คือเพชรอะอยากกินอาหารจีนแล้วแบบอยากให้ซันอะช่วยแนะนำให้หน่อยว่า อาหารจีนอะไรที่แบบเธอควรกิน
อยากกินรสแบบไหนครับมันจะมีเผ็ดๆแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
เอาแบบไม่ต้องเผ็ดมากแล้วก็อร่อย <laughs> เพชร不吃牛肉
牛肉那么好吃，为什么不吃牛肉？ <laughs>
问我吗？我也不知道。 <laughs>
那就找一些猪肉和鸡肉
ใช่
或者鱼肉的都可以。
อืมอืมใช่
但是你现在让我说菜单的话，我可能有点想不太出来要介绍哪个给你。
那我们先去看看。
好的，
OK 吧。ตอนนี้นะคะซันก็กำลังแนะนำให้เราไปกินเขาเรียกว่าอะไรนะเซียงไช่เซียงไช่เซียงไช่นะคะ
香菜香
เป็นอาหารหูหนาน
ใช่ครับ
แต่ซันเป็นคนเหอหนาน คนเหอหนานกำลังพาเรามากินอาหารหูหนาน
เพราะว่ากับร้านอาหารเฮอนั้นมันหายากอยู่ครับแล้วก็มันส่วนใหญ่มันไม่ได้ขึ้นชื่อกับ
อ๋อ
ตามสั่งอะไรพวกนี้
อ๋อ แต่你推荐这个是吗？
对的
ถ้า你推荐我ก็กินได้ ไปไหม
我们再往前面看一下也可以，然后再过来吧。
<laughs> โอเค โอเค เดินดูต่อ ทุกคนตรงเนี้ยบอกเลยนะ เหมือนอยู่เมืองจีน เหมือนหลุดมาอยู่เมืองจีนจริง ๆ ทุกคน ไม่ใช่แค่ร้านอาหารแต่แบบคนที่เดินผ่านเราไปมาก็เป็นคนจีนทั้งนั้นแล้วป้ายทุกอย่างก็เป็นภาษาจีนนี่เราอยู่ที่ประเทศจีนหรือเปล่า นี่อันนี้เขาแปลตรงตัวเกินไปปะผงร้อนและเปรี้ยว
ผงร้อนมันคืออะไรอะผงร้อน
ผ
มันคืออะไรอะ
ง就是粉的意思
对
酸辣就是 hot and sour เข้าใจปะ就是把中文翻译成英语然后把英语翻译成泰语
对的
แล้วมันก็เลยแปลผิดมันไม่ใช่ผงร้อนและเปรี้ยวมันคืออาหารรูปแบบหนึ่งของจีนมันจะเป็นแบบบะหมี่เปรี้ยวๆมันไม่ใช่ผงร้อนและเปรี้ยว
มันจะมีรส
<laughs> อยากรู้นี่คือแบบพอสังเกตนะพอสังเกตว่าแบบร้านอาหารจีนที่มาเปิดในไทยใช่ปะเขาอะก็จะแปลแบบแปลผิดๆถูกๆอะนึกออกปะนี่เข้าใจปะคือแบบเขาไม่เช็คหรอ
ถ้าโดยปกติเขาน่าจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ซึ่งเขาก็น่าจะใช้ Google Translate ที่เป็น Google หรือว่าแปดูนะครับ
มันก็
อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่เขาแปลมาเป็นแบบนี้นะครับ
ก็คือแปลตรงเกิน <laughs> สรุปว่าเราก็มาที่ร้านแรกที่คุยกัน ทุกคนเข้ามาแล้วเหมือนหลุดมาในที่จีนจริงๆอ่ะเพราะว่าโต๊ะข้างๆพูดภาษาจีนหมดเลย แล้วนี่ก็คือไช่ตันนะคะเมนู ว้าว
มันจะเห็นไหม
เปิดมาอันแรกอ่ะบอกขำมาก
ชาวไลฟ์
ชาวไร่ชาวนา หนึ่งขันทูบแล้วชาวนาเกี่ยวอะไรกับไช่ตันอ่ะ
อันนี้คือ ถ้าเกิดว่าเขาใช้คำว่าหนงจามันจะเหมือนแบบทำกับข้าวแบบ local อ่ะ
อ๋ออ๋อโล
มันก็เลยใช้หนงจาแต่ว่าที่แปลมามันก็น่าจะ ไม่ถูกใช่ไหมครับ
ไม่ถูก ชาวไร่ชาวนาเพรู้สึกว่าพอเข้าร้านอาหารจีนมาเราสามารถหาอะไรบันเทิงได้ตลอดเลยอะเพราะว่าแบบเขาชอบแปลอะไรแบบตลกตลก <laughs> แต่ว่าจะดูอะไรที่มันชื่อแปลกๆนะอุ๊ยชื่อเมนูนี้น่าสนใจมากทุกคนจิงเจอร์ระเบิดไก่ <laughs> จิงเจอร์ระเบิดไก่ว่ะ
จิงเจอร์คืออะไรครับ
จิงเจอร์คือเจียงชื่ออิงหยู的
พิงเหรอครับ
ใช่มันคือขิงระเบิดเป้า
เป้าถ้าในภาษาจีนมันจะเป็นวิธีหนึ่งที่วิธีทำกับข้าวที่แบบใช้ไฟแรงแรงมาก
อ๋อ
เหมือนไฟแรงผัดอันนั้นนะผักบุ้ง
ผักบุ้งใช่ปะไฟแดงใช่ปะ
ใช่มันจะ feel แบบเดียวกันนะครับ
อ๋อก็คือเป้าแต่ก็คือเขาก็แปลมาเลยระเบิด
ระเบิด
ตลกอ่ะ นี่บอกเปิดหน้าถัดไปอ่ะตลก นี่เห็นเหมือนบอกปะ
ไม่เห็นตรงไหนตรงไหนอะอ๋อ
แม่ฮ่องสอน อันนี้
ไม่
<laughs> แม่ฮ่องสอน
แม่ห้องมันคืออะไรอะ
ชื่อจังหวัดชื่ออีเกอร์ฟู ทำไมอ่ะทำไมแม่มันกลายเป็นแม่ฮ่องสอนวะ
อันนี้ไม่รู้ละมันไม่เกี่ยวกันนะเราคิดว่ามันไม่เกี่ยวกัน
อุ้ย
อันนี้เห็นยัง
กลับไปที่หมูกระทะ ทำไมหุยกัว
回锅肉มันจะเป็นแบบเอาเนื้อหมูอะไปต้มให้มันสุก
อืม
แล้วค่อยหั่นเป็น
อ๋อ
แผ่น
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เอาไปผัดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเรียกว่า回锅肉
อ๋อ ก็คือหุยทุกคนหุยมันแปลว่ากลับ กัวกัวมันคือกระทะใช่ป่ะโรคือแบบหมูคือเนื้ออะไรอย่างเงี้ยหุยกัวโร คือถ้าแปลตรงตัวมันคือแบบเนื้อที่กลับไปที่กระทะอย่างเงี้ย
มาทำอีกรอบ
กลับไปที่หมูกระทะ <laughs> นี่ว่าเจออันที่ตลกอีกอันนึง
ผัก
นี่อ่านดิ
ผักตุ๊กตาอบ ผักกัน
ผักตุ๊กตาอบจักรพรรดิไข่ตานขวาง
ชื่อหวาวาไส้ตั้ง
什么是娃娃菜
หวาวาไส้ก็จะเป็นกัดเขาที่เป็นแบบ ตัวเล็กๆอ่ะมันจะเป็น เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือว่าคนละสายพันธุ์แต่นี่แหละ
ก็คือภาษาจีนมันเรียก娃娃菜ใช่ปะ ภาษาไทยก็แปลมาตรงตัวเลยผักตุ๊กตา娃娃แปลว่าตุ๊กตา
ผักตุ๊กตา
ตึงโป๊ะตะโละโต๊ะปึง ก็คือมานี่เพื่อไม่ได้มาสั่งอาหารนะคะแต่มาจับโป๊ะอันนี้ถูกหมด
มาดูเฉย
ผ่านไม่เอา เต่าลับ เต่าลับ
ๆตอบรับอ๋อ
เต่าลับมันคืออะไร
มันมีคำนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ ต่อก็จะเป็นจ่าหยูนั่นแหละ
เออ
มีจือมันจะเป็นวิธีทำของเขาเองอะมันแบบ ไม่ค่อยมีคนรู้ความลับของเขา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยเป็นต่อลับ
อ๋อเข้าใจแล้วคือชื่ออาหารมันหมายถึงว่าแบบทำมาจากเต่าแล้วก็เป็นสูตรลับ
ใช่ครับใช่
ของร้าน แต่คุณไม่สามารถแปลว่าเต่าลับได้ งง นี่อันนี้ปัจจุบันค่าปลาไหลเว้ยเซียนชา 什么什么鱼
鳝鱼มันเป็นปลาไหลหรือเปล่า
อ๋อปลาไหล
เออความหมายของเขาคือแบบเขาจับมาจาก
อืม
ตู้ปลานั่นแหละแล้วก็ทำมาสดๆอ่ะ มันจะใช้ว่าเส้นชา
อ๋อเซียนชาอ๋อคือเซียนเนี่ยมันมาจากเซียนใจแปลว่าตอนนี้
ใช่
นะบัดนาวชาแปลว่าฆ่าก็คือฆ่าตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าอาหารที่แบบจับขึ้นมาสดๆนี่ปัจจุบันฆ่า ปัจจุบันฆ่าว่ะคือถ้าจะตั้งเป็นชื่อภาษาไทยมันจะปะ แปลว่าอะไรดีวะปลาไหล ปลาไหลฆ่าตอนนี้ปลาไหลจับสดอย่างนี้ปะมันไม่ได้ใช่ปัจจุบันฆ่า
มาเป็น
ทุกคนเราน่าจะได้คอนเทนต์ชื่อตลกตลกเยอะแล้วเรามาให้ซันทุยเจียนหน่อย
มาจากหน้าแรกเลย
อาหารที่ว่าโอเค
อันนี้มีกินได้ไหม
ได้鱼香茄子堡
มีชอบกินผักไหมล่ะ
คือจริงๆอะหวอไม่ชอบกินผักแต่ว่าหวอเคยกินเฉียจือของจีนแล้วบอกว่ามันอร่อยก็เลยกินได้
โอเค เอาไหม
เอาจริงๆอะวอมอง
แต่มันจะมันนิดนึง
ได้ไม่เป็นไร แล้วซันก็แนะนำอันนี้ค่ะทุกคน กลับไปที่หมูกระทะ
那再要一个呗。
นี่เราสั่งอะไรที่เป็นซุปไหมทัง所以我们可以喝
好的。
เฮ้ย我เคยกินอันนี้ที่บ้านแหวนซุปไก่เก่าตุ๋นส่วนงูอีหยังวะคือมัน不是真的蛇
是真的是。
是真的蛇เหรอจริงเหรอไม่ใช่คือตอนแรกอะวอเห็นสีดำๆแล้ววอก็เห็นคำว่าไก่วอก็คิดว่ามันคือไก่เว้ยวอนึกว่ามันคือจีโร่ที่เป็นแบบ
แล้วแต่ที่你กินมันก็มีงูจริงเหรอหรือว่า
ไม่มีไม่มี我以为是鸡肉是黑鸡的那种因为我在บ้านแหวน那边อะ
อ๋อ 对，有乌鸡对吧？
乌鸡อ๋อใช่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 มันเป็นอย่างนั้นวอนึกว่ามันอูจีวอก็เลยนึกว่าเอ้ยวอเคยกินแต่นี่บอกมันคืองูไม่เคยกินแล้ว
มันก็เหมือนอยู่
ใช่ไม่เอาไม่เอากลัว
ครับ
<laughs> อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ซันน่าจะหิวแล้วปะ นี่
ยังได้อยู่
จริงป่ะ你每天几点吃晚餐
大概5点半到6点这样子吧。
5点半到6点，但是现在
现在几点？
7点半了 เอาซันมาทรมาน อันนี้หมูสามชั้นภาษาจีนเรียกว่าอย่าเพิ่ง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 อู่ฮวาโร่对吗
อืม ใช่แล้ว
อู่ฮวาโร่นะคะ
เป็นไงบ้าง
อือหือเค็มเค็มมาก
เค็มไหม
วอกินชิ้นที่มันอยู่ข้างบนสุดอะวอก็เลยรู้สึกว่าได้แค่ความเค็มแต่ถ้า在下面可能吃到几道味道就是中式的那种味道但是现在没有什么特别的。
你知道有没有人跟你讲过这个事情？就是为什么中国的饭菜会比较咸？
为什么？我不知道。
就是之前人们做那种劳动力，就是用力量的工作比较多一点，所以他们就会吃的比较咸，这样的话就比较下饭。
อ๋ออืมอืมอืม อ๋อ
好像就是还有就是因为比较出汗比较多嘛，所以吃咸一点的话，可能就是补充盐分。
อืม อืม
มันจะมีแบบออกกำลังกายเสร็จแล้วว่าให้กินน้ำเกลือใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
เขาก็อาจจะต้องแบบกินแบบอาหารที่เค็มๆแบบ
อืม
มันจะมีประโยคอันเดียวกัน
อืม 我อยากชิม อันนี้ 茄子สอนภาษาอังกฤษด้วยดีกว่าอันนี้นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า eggplant eggplant จริงๆอ่ะหวอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินผักเลย อย่างอันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในผักที่หวอไม่ชอบกิน แต่ว่าตอนที่หวอไปอยู่ที่กับแหวนอ่ะแล้วแหวนอ่ะพาหวอไปกินเถี่ยปั่นเชา
อืม
แล้วเถี่ยปั่นเชาอ่ะมันมีอันเนี้ย ที่มันเอาไป ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ย่าง
ย่างๆอ่ะแล้วก็ปรุงใส่กระเทียมใส่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะแล้วกินแล้วแบบโอ้โหอร่อยมากหลังจากนั้นอ่ะวอเลยรู้สึกว่า มะเขือม่วงในอาหารจีนอ่ะอร่อย เดี๋ยวกินให้ดู
มันจะเป็นคนละ feel เลยใช่ไหม
โอ้โห
เต็มเลย
ทุกคน ที่โอ้โหเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ จะกินยังไงหมด กินสองคนน่ะ
หมดแล้วเชื่อตัวเองสู้ๆ
อันนี้คืออะไรนะซัน ปลาปะ
ปลาแล้วก็มีเต้าหู้ปลาที่เป็นหัวปลานะครับ
หัวปลา
ซุปมันน่าจะอร่อยอยู่
มันน่าอร่อยใช่ซันแต่เรามีแค่สองคนเหลียงเกอร์เรนนะเพชรว่านะเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนดีกว่าเพชรว่าซันมันเขินแล้วมันไม่กล้ากิน
กินได้
พอกล้องไม่เปิดมันไม่กินเลยอะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ
A few moments later.
กินเสร็จแล้ว今天怎么样
很饱，吃到很多好吃的东西，可以。
ใช่ วันนี้ก็ happy มากนะคะ ขอบคุณซันมากที่มาเจอกันในวันนี้นะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก
โอเคได้เลยครับ
ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบายค่ะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย